ชยตุภวังสัพพสัตตูวินาศสันติ ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม ศาสตร์ที่ใช้ได้จริง ของพระเจ้าตาก
ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับผมอาจารย์ธนวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์ครับเวลาสวยๆแบบนี้ครับในหัวข้อเรื่องฮวงจุ้ยห้องครัวครับไปชมภาพ วี ที อาร์ พร้อมกับบทสรุปวิธีการปรับฮวงจุ้ยเลยนะครับว่าจะต้องปรับกันแบบไหนนะฮะ ห้องครัวครับ เราพูดถึงครัวเลยนะฮะ ห้องครัวคือสถานที่ประกอบอาหาร ปัจจุบันสไตล์ค่อนข้าง modern มาก ห้องครัวที่ดีต้องไม่ติดกับห้องน้ำครับ และห้องครัวที่ดีต้องอยู่ในตำแหน่งที่ดีครับทิศตะวันออกนี่เด็ดครับออกเฉียงใต้ใช้ได้ครับ นะฮะนี่บอกสองทิศแล้วนะครับ แล้วห้องครัวตำแหน่งที่ เสีย โอ้โหนี่ต้องทิศหน้าแล้วล่ะครับน้ำกับไฟห้ามใกล้กัน ในตำแหน่งของห้องครัวเลยนะครับแล้ววิธีการเสิร์ฟอาหารเป็นเช่นไรนะครับนี่คือลักษณะของห้องครัวที่ดีอย่าติดกับห้องน้ำครับนี่เป็นลักษณะที่เสียครับนะฮะ เพียงแค่นี้แหละครับ น้ำกับไฟอย่าใกล้กันนะฮะและสิ่งที่สำคัญถ้าใกล้กันทำยังไงท่านเอาต้นไม้วางครับ นะปรับตำแหน่งของไฟให้สูงกว่าครับอย่ามีท่อระบายน้ำที่อยู่ข้างล่างแม่แม่บ้านมักจะมีปัญหาเรื่องช่องท้องครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดเนื้อครัวไปก็อย่าเป็นห้องนอนครับ รักษาไม่หายครับ แค่นี้แหละครับผมเอาทริคเด็ดๆอย่างนี้มาอธิบายท่านเพราะฉะนั้นอย่ากระพริบตาหลังจากนี้เป็นต้นไป เปิดกุคุยกันเลยครับสิบกว่าปีที่ผ่านมาเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนแนวคิดชีวิตเปลี่ยนครับ
ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม ขอขอบคุณ Curve Color Grading ดับเบิลยู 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 ดอท เคิร์ฟ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ระบบถ่ายทอดสดบน YouTube ติดต่อโฆษณา ชยพลถวยหาร โทร ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า ห้า แปด หนึ่ง หก สอง อย่าลืมสมัครรับข้อมูลเพื่อรับชมคลิปฮวงจุ้ยใหม่ๆก่อนใคร